สวัสดีครับ แอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ด่วนๆนะครับผมพี่น้องมาแล้วนะครับผมเลขปู่เจ๊กนะครับผมพี่น้อง ปู่เจ๊กก็ให้เลข3ตัวมาแล้วนะครับผมเนาะ สำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่ได้ขอเข้ามานะครับผมเนาะ ที่ได้คอมเมนต์เข้ามานะครับผมว่าให้แอดมินนะครับไปตามต่อเลขปู่เจ๊กให้แน่นะครับผมพี่น้อง แอดมินก็ได้ตามตัวเลขของปู่เจ๊กมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้อง เลข3ตัวนะครับผม หลังจากที่ปู่เจ๊กก็ให้แม่นนะครับผม เข้า5งวดซ้อนนะครับผมเนาะพี่น้องนะครับผม สำหรับเลข2ตัวนะครับผม แอดมินก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับผมในงวดก่อนนะครับผมเนาะ ที่หลวงปู่เพิ่นไปตั้งศาลนะครับผมเนาะ เพิ่นก็ให้แค่2ตัวครับในงวดนั้นนะครับผมเนาะ ตั้งศาลอยู่กลางทุ่งนานะครับผมพี่น้องนะครับ เพิ่นก็บอกว่ากูจะให้เลขนะครับ สูสิเอาบ่นะครับผม ปู่ก็ให้มา 8558 กับพี่น้องก็ไปลองเสี่ยงโชคลอตเตอรี่เบิ่งนะครับเนาะ ครับผมพี่น้อง สำหรับเลข3ตัวมาชมกันนะครับผมว่าหลวงปู่เจ๊กนะครับผมว่าสิให้มาตัวใดแน่ๆนะครับผม มารับชมกันเลยนะครับผมพี่น้องเนาะ แอดมินก็นำมาเป็นแนวทางเด้อนะครับผมเนาะพี่น้อง เป็นสื่อกลางนะครับผม ครับผม สำหรับเลขปู่เจ๊กนะครับผม เลข2ตัวบนนะครับผมให้มาแล้วนะครับผม เลข 88 นะครับผมพี่น้อง 82 นะครับผมพี่น้อง แล้วก็ 83 นะครับผม เด่น 8 เด้อนะครับผมพี่น้อง สำหรับเลข2ตัวบนนะครับผมพี่น้อง สำหรับเลขล่างนะครับผมพี่น้องให้มา 85 58 คือเก่าเด้อนะครับผม นะครับผม แล้วก็ 86 นะครับผม ก็เด่น 87 นะครับผม เด่น 8 เด้อนะครับผม ที่วงกลมไว้ 85 คือเลขเด่นนะครับผม ที่หลวงปู่ให้มาคือเก่าเด่น 8 นะครับผม อาจสิมีเลขเบิ้ลเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็เด่น 8 มันเลขบนนะครับ สำหรับเลขหลักร้อยนะครับผมพี่น้อง 288 นะครับผม 388 นะครับผม แล้วก็ 382 นะครับผม พี่น้องก็ลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อนะครับผม หลวงปู่เพิ่นก็บอกว่ามาแน่ๆนะครับผมพี่น้อง มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม งวดนี้ปู่มั่นใจมากนะครับผมพี่น้องนะครับ ครับผมพี่น้อง สำหรับเลข 82 วงกลมไว้คือเลขเด่นเด้อนะครับผม ขออภัยพี่น้อง 288 นะครับผม เด่น 8 สำหรับเลขหลักร้อยนะครับผมพี่น้องนะครับผม ครับผมพี่น้อง แอดมินก็มีแต่ความฮักพี่ฮักน้องเด้อนะครับผมพี่น้อง อันใดเด็ดๆดีๆนะครับผม แอดมินก็ได้ตามให้พี่ให้น้องนะครับผมเนาะ นะครับผม ครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมเนาะ ที่บ่สนใจกับเลขปู่เจ๊กนะครับผม ก็กดเลื่อนผ่านได้เด้อนะครับผมเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะ ให้แอดมินตามต่อแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมเนาะ ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องก็ขอขอบคุณเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมพี่น้อง ก่อนจะออกไปก็ฝากแหน่เด้อนะครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินแหน่เด้อนะครับผม ฝากกดกระดิ่งนำพี่น้องเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม แอดมินเนี่ยขอให้พี่น้องนะครับผมโชคดีนะครับผม อยู่ดีมีแฮงเด้อนะครับผม มีความสุขทุกท่านครับผม สวัสดีครับ